สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทย และกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรป และกะทางอเมริกานะครับ ตอนนี้ครับทางเมืองไทยเมืองลาวเฮาก็น่าจะประมาณ 6 โมงเช้านะครับพี่น้อง ไผที่เข้ามาชมย้อนหลังกับพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมต้องถอนหายใจลึกๆครับพี่น้อง ก่อนจะนำเสนอ เนื่องจากว่าข่าวแบบนี้เนี่ย FC พี่น้องใน สปป.ลาวนะครับ ส่งข้อมูลมา แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยนะครับ ส่งข้อมูลมาแล้วก็พร้อมกับคลิปวิดีโอ ให้ผมนำเสนอนะครับ หลายวันที่ผ่านมา ผมก็มานั่งคิดอยู่นะครับว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับ แต่มันคือความจริงที่จะต้องนำเสนอสู่สังคมนะครับ เหตุเกิดขึ้นที่ สปป.ลาวนะครับ อย่างที่ผมเปิดต้นคลิปนะครับว่า พระสงฆ์นะครับใน สปป.ลาว ไปเล่นน้ำตกนะครับ ไปเล่นกระโดดน้ำในเมืองวังเวียงนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญใน สปป.ลาว แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ หลายชาติทั่วโลกเข้าไปท่องเที่ยว เขาเห็นเขาก็ถ่ายคลิปไว้นะครับ ผมเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ผมนึกถึงในฝั่งไทยนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ เกี่ยวกับข่าวอะไรนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ ครูบาไก่นะครับ พี่น้องครับ ที่มีข่าวว่าไปเล่นสกีนะครับ แล้วก็เป็นข่าวทั่วสื่อนะครับ ทุกสื่อในไทยนะครับนำเสนอนะครับ ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับ คำว่าสงฆ์นี่มันต้องสำรวมนะครับ พี่น้องครับ การบวชเนี่ยมันมีหลายบวชนะพี่น้อง บ่แม่นบวชม่วนซื่อๆเด้พี่น้องครับ บวชมันต้องปฏิบัติวินัยนะครับ อยู่ในศีลกินในธรรมนะครับผม บ่แม่นว่าบวชหลีกการ บวชผ่านข้าวสุก บวชสนุกเพื่อเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา เห็นหมู่บวชก็อยากบวชนำ บวชเพื่อหมู่ เห็นหมู่บวชก็บวชนำ บวชหลีกการก็คือเห็นเขาเก็บเกณฑ์ทหาร บ่อยากไปเกณฑ์ทหารก็ไปบวช หนีทหารก็เอิ้นว่าบวชหลีกการ บวชผ่านข้าวสุก บวชสนุกเพื่อเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา นี่แหละครับพี่น้อง ผมบ่อยากนำเสนอคือหยัง เพราะว่าตั้งแต่ผม ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะครับ ผมเกิดใน สปป.ลาวนะครับ ตั้งแต่สมัยผมบวชนะครับ มันก็บ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ใน สปป.ลาวนะครับ แล้วข่าวแบบนี้ก็ไม่อยากนำเสนอนะครับ เพราะว่าพวกคอมมิวนิสต์มัน ถ้าเรานำเสนอความเป็นจริง มันก็ว่าเราขายชาตินะครับ มันยอมรับความจริงไม่ได้ แทนที่ว่าเราออกมานำเสนอ แทนที่จะลงพื้นที่ไปแก้ไขนะครับ ความเหมาะสม นี่ถามว่าทำแบบนี้มันเหมาะสมไหมครับ มันทำให้วงการพระสงฆ์ใน สปป.ลาวเนี่ยเริ่มเสื่อมนะครับ เริ่มเสื่อม แล้วทำให้คนออกตนญาติโยมเนี่ย เวลาเขาไปเห็นเข้า โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ เมืองวังเวียง ถามว่ามันเหมาะสมหรือไม่นะครับ ไม่เหมาะสมเลยนะครับ ทุกคนมอง สปป.ลาวนะครับ เป็นประเทศที่รักษาวัฒนธรรม ฮีตคองประเพณีต่างๆนะครับ แล้วการที่มาทำแบบนี้นะครับ มันเหมือนทำให้ต่างชาติฝรั่งเขาก็ถ่ายคลิป เขาก็เห็น แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเมคอัพขึ้นมาจากประเทศอื่น จากประเทศไทย จากประเทศเขมรนะครับ ในคลิปมันก็เขียนอยู่แล้วว่าวังเวียงอินเตอร์พาร์คนะครับ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใน สปป.ลาวนะ อันนี้นี่ความเหมาะสมไม่มีนะครับ ผมก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ใน สปป.ลาวนะครับ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ลงไปตรวจสอบนะครับ อย่างที่เห็นในคลิป ครูบาพาจั่วน้อยนะครับ จั่วน้อยไปเล่นน้ำ กระโดดน้ำ สบายๆ โดยที่ไม่ได้แคร์ ไม่ได้สนใจสื่อ หรือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขามอง ที่เขามุงดู ไม่ใช่ว่าเขาเห็นว่า ไม่ใช่ว่าเขาเห็นแล้วเขาจะทำบุญเพิ่มขึ้น ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อย่างมากเขาก็รู้สึกว่า เออ ไม่สำรวมนะครับ ยังติดกับการเล่น ติดกับกิเลสนะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ต้องไปบวชนะครับ ไม่ต้องไปบวช นี่บ่แม่นว่าเฮาเว้าโจมตีหรือขายชาติอีกเด้ครับพี่น้อง เพราะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในลาว ความเป็นจริงอะ เราต้องนำเสนอสู่สังคม มันไม่ใช่เป็นการขายชาตินะครับ มันคือความเป็นจริง ผมเชื่อนะครับว่าคนลาวในประเทศลาวจำนวนมากนะครับ เห็นก็รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกว่าไม่เหมาะสมนะครับ แต่เขาพูดไม่ได้ เพราะเขาเอาความจริงแบบนี้มานำเสนอ รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเป็นกลุ่มขายชาติ เอาความไม่ดิบไม่ดี เอาภาพลักษณ์ที่ไม่ดี เผยแผ่สู่สังคม ทำให้ประเทศเสียหาย คุณจะกลายเป็นคนขายชาติเหมือนผมเลยครับ ผมกลายเป็นคนขายชาติทันทีเลย เห็นไหม ผมนำเสนอความจริง อันนี้คือใน สปป.ลาว หลายอย่างที่มันเกิดขึ้น ถูกปกปิดนะครับ ปกปิดไม่นำเสนอข่าว ต่างจากประเทศไทย ประเทศไทยนี่นำเสนอทุกอย่างนะครับ พระทำอะไร เณรทำอะไรนะครับ แม่ชีทำอะไรนะครับ ทุกอย่างสังคมเขาจะวิจารณ์ สังคมเขาจะตัดสินนะครับ ผมฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ให้ไปถึงรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ อย่าให้เสียภาพพจน์ประเทศลาวตามสายตาประเทศเพื่อนบ้านที่เขามองลาวว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ยังคงรักษาวัฒนธรรม ฮีตคองประเพณีลาวอันดีงามหายไปไสหมดนะครับ หลังการปฏิวัติยึดอำนาจมานะครับ เปลี่ยนแปลงมาสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ ความแตกต่างจากในอดีตนะครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ คนลาวยุคปัจจุบันมันไม่เหมือนในอดีตนะครับ ผมเคยย้ำตลอดว่าไม่ว่าจะเป็นทัศนคติมุมมอง แตกต่างจากเมื่อสมัยปกครองในระบอบเสรีนะครับ ถ้าเรามองคอมมิวนิสต์ในทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นที่ไม่เกี่ยวกับลาวนะ กฎหมายค่อนข้างจะเข้มแข็ง กฎหมายจะต้องบังคับใช้คนในประเทศจะต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ พูดถึงว่าต้นแบบของระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ แต่ในสปป.ลาวไม่ใช่ครับ ทั้งเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งเป็นเผด็จการนะครับ ประเทศมันมีเต็มไปด้วยการโกงการคอร์รัปชัน คนไหนที่มีอำนาจคนนั้นก็รวย แล้วคนไหนที่อยู่ในอำนาจนานๆนะครับ ก็ยิ่งทำให้ประชาชนนี้อยู่ลำบากนะครับ มันต้องมีการตรวจสอบ นับจากนี้ไปนะครับ อย่าว่าแต่นี้เลยครับ 10 ปี 50 ปี ก็ไม่พัฒนา ก็ไม่เจริญนะครับ ถ้าฝ่ายบริหารเนี่ยยังมีการโกงการคอร์รัปชันตลอดเวลา ทุกวันนี้ผมย้ำตลอดนะครับ ทุกคนไปเที่ยวลาว หรือแม้แต่คนในประเทศลาวก็รู้นะครับว่าเงินกีบลาวไม่มีค่าเลย ตอนนี้ 1,000 บาท 500,000 กว่านะครับ 500,000 กว่ากีบ อยู่กันได้ยังไงครับ ตื่นตัวเถอะครับว่ารัฐบาลไม่สามารถให้อนาคตกับประชาชนคนในลาวได้ คนที่อยู่ได้ก็มีแต่คนในรัฐบาลเท่านั้นเองนะครับ ทุกวันนี้ลาวขาดแคลนแรงงานเยอะแยะมากมายนะครับ ขาดแคลนแรงงานที่คนลาวข้ามมาฝั่งไทยหมดนะครับ มันสู้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศตัวเองไม่ไหว มันก็ต้องหนีออกนอกประเทศ จะให้ใครอยู่อดตายล่ะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้คือเราพูดความเป็นจริง โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ